สวัสดีจ้าเราก็ มาตะลุยสวนกันต่อนะจ๊ะ แล้วทริปนี้เราก็จะมีหลายคลิปมากแต่ว่าเราก็จะพามาดูโซนนี้เห็นไหมเห็นป้ายเหลืองๆป่ะ ป้ายเหลืองๆนั้น นี่เห็นไหม นี่ ติดไว้อยู่หน้าแปลงเลย นะอยากรู้ไหมว่าเขาติดว่าอะไรเรากลับกล้องแล้วมาดูกันนะจ๊ะ นี่ ป้ายเหลืองๆตรงนี้ติดว่าไม่ขาย not sale เพราะอะไรหรอ เพราะว่าในแปลงนี้เป็นไม้ หัวไม้ที่เขาคัดไว้ทำพันธุ์เลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูไม้ที่แบบว่าสุดหัวของสวนเลยนะจ้าที่ไว้ทำพันธุ์ทำลูกผสมต่างๆเลย ดูตัวนี้กันก่อนหน้าแปลงเลย ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ว่าเดานะว่า โรโดซา แคทเทียโรโดซาเดานะ ตัวนี้คือมีกลิ่นหอมมากเลย เนี่ยในแปลงนี้จะแบบมีตัวแบบ top secret เยอะมากเดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างในนะจ๊ะเรามาดูฝั่งโซนซีกซ้ายก่อนดีกว่า นี่ อันนี้แคทอะไรไม่รู้สวยมาก แล้วนี่ก็จะเป็นแคท ไม่ใช่แคท ลุงกมลกีบแหลมอะ นี่แล้วก็วายสเปรด จำไม่ได้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรชื่อจูดี้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอดโค ผสม พาราฟาแรน ตัวนี้ดอกสีเหลืองสวยๆนี่ก็จะเป็นไม้ที่ส่วนเก็บไว้ทำพันธุ์นะจ๊ะ เอาดูไว้สเปซกัน คนนี้อยู่ในโซนที่ not sale นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน อันนี้ก็จะเป็นลุงกระมนสเปรดสามปากนี่ สวยมาก ก็จะเป็นพวกฟอร์ติดอร์ โอ้ยแคทตัวนี้สวย สีเข้มมากแม่ เนี่ย top secret มากเลยนะพามาดูไม้ที่แบบว่า คัดสายพันธุ์เลย นี่แล้วตัวเนี้ยอุ้ย เฮ้ยนี่คือสวยมาก อลังการมากแม่ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย ส้มไต้หวัน ลูกออกชมพู ลูกวอกชมพู คือมันสวยมากเธอดูสิ เนี่ยท่านผู้ชมดูสิ เนี่ยดูเนี่ยไม้ทำพันธุ์เลยเนี่ยคือแบบโคตรสวยจริงๆอ่ะ แล้วแบบกอดกๆดูสิดูสิเนี่ย กอใหญ่มากแล้วออกดอกแบบบิ๊กบึ้มเลยแกดูดิ เนี่ยไม้ที่เขาคัดทำพันธุ์ไว้คือแบบสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ ดูสิ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็น เจโฮฟาสติฟติเจโฮ ลูกไต้หวัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแคสส้มอีกตัวหนึ่งเห็นไหม ข้างในแต่ว่าเราก็จะมีตัวที่อลังการอีกอันหนึ่ง นี่ ตัวนี้เลย อีเนนทริยาใจรักเคียวกุนะจ๊ะ ดูสิดูดอกดูดอกดูดอก ดกมากแม่ ดกไม่ว่าแล้วหอมแบบ ส่งกลิ่นตลบอบอวนมากอะ หอมจริงๆหอมแบบ ชื่นใจมากดูสิตัวนี้โอ้โห เนี่ย ดูสิ มาที่ทางสวนคัดไว้ทำนะจ๊ะทำพันธุ์นะจ๊ะ นะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนตอนนี้เราก็จะเดินย้อนกลับไป เราจะพาอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยยังไงก็แบบสะใจมากกับกอนี้ สะใจจริงๆ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ขายนะจ๊ะ not sale เพราะเป็นไม้สะสมทำสายพันธุ์ทำพันธุ์ นี่ดูฝั่งนี้ ดูหวายสเปซสิแม่ ดูหวายกลายสเปซดิสวยมากอ่ะ เนี่ยดูสิ สวยจริงๆโอ้โหนี่ก็จะเป็น นี่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เลยในเอนไซเคลียเนี่ย นี่นาบิเล่ สีชมพูตาดำเอาโอ้โห สวยอะไรขนาดนั้นแม่ นี่ดูต้นนี้ซะก่อน ความงามคือ10 10 10อ่ะ เนี่ยดูสิ ไม่มีที่ติเลยอ่ะ เนี่ย ถึงแล้วว่าล่ะเป็นต้นพันธุ์ เนี่ยดูสิ เนี่ยดูต้นพันธุ์ที่สนเก็บไว้ นี่ เป็นไงล่ะคือแบบ ต้นพันธุ์ที่สนเก็บไว้คือแบบว่าอลังการมากมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ดูแต่ตา <laughs> ชุดนี้ไม่ขายค่ะ ดูเต็มเลยทั้งแปลงเลยเนี่ยนะ โอเคเห็นไหมเราก็ได้พามาดูว่า เขาเก็บไม้แบบเด็ดๆไว้เอาไว้ทำพันธุ์แล้วก็ผสมพันธุ์แล้วก็ เพาะขึ้นมาแล้วก็ มาขายสู่ท้องตลาดให้พวกเราได้สะสมกันก็นะ จริงๆอ่ะโหดกๆบ๊ายบายจ้า